ขายกุ้งนะคะ มีหลายไซส์ให้เลือก อันนี้เป็นปู ปูตัวใหญ่มากเลย
어, 그래?
ว้าว ของทะเลสดๆนะคะ อุ้ยอันนี้มีหัวแบบ มีไข่กุ้งเลย นี่เราจะมาเลือกซื้ออาหารทะเลกันนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะคะ วันนี้
แต่ไม่รู้
มาโกเพลเล่
어, 무슨 맛이야? 먹어봤어? 해 그래?
ลองป่ะ
어때?
ไร
อา
맛있어, 맛이 없어?
โจอยากกินใช่ไหม
โอป้าก็ช้อปปิ้งนะคะ ว่าจะเลือกเอาอะไร
피시네?
ปลาหมึก
다음이 뭐야?
ปลาหมึกโอจิโงะ
이것도?
อ๋อทาโอจิโงะ
뭐가 맛있어?
ว้าว
알겠어요. 잘 먹겠습니다. 야, 씨.
ว้าว ไอ้แล้วปูกินไงอ่ะ
เดี๋ยวแกะให้ครับแป๊บนึงครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะกิฟก็กำลังจะ ไปเที่ยวนะคะ ทะเล แต่ว่าก่อนจะไปทะเลนะคะ เราก็ไปซื้อของที่ตลาดก่อนนะคะตรงนี้อยู่ที่บางแสนนะ นี่ เป็นตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะคะ นี่คู่รักเขาก็เดินจับมือกันเลยนะคะ อ๋อ ไม่ได้มาแบบนานมาก นี่นะคะ มีอาหารทะเลสดนะคะ
야, 어,
เยอะมากๆให้เราเลือกซื้อเลยนะคะ
이 야.
ทุกคน กิฟก็ไม่ได้มานานมากเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เราจะซื้ออะไรบ้างนะวันนี้ กุ้งตัวใหญ่มากเลย เอาไปทำอะไรนะตำไทยอ่ะ ตลาดคือแบบ กว้างมาก ใหญ่มาก มีน้ำจิ้มขายด้วย
야, 이거, 야, 알지?
ดูกุ้งดูกุ้งตัวใหญ่มาก
어, 여기다.
โอ้นี่เราจะมาเลือกซื้ออาหารทะเลกันนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะคะ วันนี้ ว้าว ปลาหมึก เยอะมาก อันนี้เป็นกุ้ง
กินตัวขนาดไหนคนน้อย
กินอะไรก็ได้ที่แกะง่ายๆ
นี่กันดิ
เนี่ย อันนี้เขาเป็นเราต้องซื้อไปแล้วเราต้องไปทำเองหรือเปล่า
ใช่มันจะไม่เขาจะมีร้านที่รับนึ่งเว้ย
อ๋อ อันนี้เป็นขายกุ้งนะคะ มีหลายไซส์ให้เลือก อันนี้เป็นปู
어, 그래?
ตัวใหญ่มากเลย ว้าว ของทะเลสดๆนะคะ อุ้ยอันนี้มีหัวแบบ มีไข่กุ้งเลย กุ้งหัวไข่ ว้าว ซื้ออะไรบ้าง
เอาป่ะเนี่ย
어.
ซื้อเลย
แต่อันนี้ตัวมันเล็กอันนี้ตัวใหญ่กว่า
ตัวน้อยเออ
อันนี้ตัวใหญ่กว่า
วันนี้จะซื้ออะไรบ้าง
มีหอยแมงภู่ กุ้งปลาหมึก
แค่เนี้ย
อะไรไม่รู้อะ
แบบฟุกสูงมากอะ วันนี้กินอะไรคะโอเดนโมมองเหรอ
อาหารอร่อย
อาหารอร่อย เยอะมาก
เอาปูม้าป่ะ
อันนี้ก็เป็นแบบว่า local เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบพื้นบ้านนะคะ ทุกคนแบบว่าแบบคนก็จะมาซื้อของที่นี่ไปแบบว่าไปนั่งกินที่ริมหาดกันค่ะ อันนี้มาพี่สาวนะคะ พี่สาวเรา อันนี้พี่ลูกเขานะคะ ลูกชาย
เอาเปล่า
3 โลครับ
3 โลนึ่งไหมคะตัวนึ่ง140 บาทนะคะ
สแกนได้เนี่ย
하. 어?
อันนี้3 โล 100 นึ่งก็40 บาท
ได้ด้วย
เอาโทรศัพท์มา อันนี้ก็แบบทุกร้านก็จะมีเป็นให้เราแบบสแกน
มีน้ำจิ้มใช่ปะ
140ใช่ไหมคะ
น้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้มลองชิมได้ค่ะ นี่บัตรคิวนะคะประมาณ10 นาทีค่ะ
10 นาที
อะไรล่ะ
อ๋อเขาก็จะมีบัตรคิวให้นะคะ น้ำจิ้ม อ๋อเขามีน้ำจิ้มขายด้วย
ส้มตำส้มตำ 이거 뭐야? 이거 뭐야?
สองอันนี้อร่อย
이거? 이게 뭐 야?
ซอส อันนี้คือไม่รู้อะแมงดา
뭐야 이거? 어?
สองอันนี้อร่อย
알아?
อันไหนอร่อย
สองอันนี้
เปรี้ยวหวานแต่
น้ำจิ้มเขาขายขวด
뭐 야 이게?
ขายเป็นขวดหรือว่าขายเป็น
มี50 80 100
มึงเอาแบบไหนเลือกเลย
แล้วแต่
อันนี้อะไร แมงดาไข่แมงดาจ้ะ
พี่ไก่ชิม
ฮะ ไข่แมงดา
แล้วแต่
พี่ไก่ชิมดิ พี่ไก่เอาไหน
เลือกดูขวดสองอันนี้อร่อย
20개다, 20개.
ลองกินไปเลย
ฮะ
เอาอันไหนเอาก็เอานะโหจะเอาอันไหน
โอ้ขอโทษค่ะ
รู้จักคนเลยก็ได้
เอาไปเอา
อันนี้ขวดเท่าไหร่หรอ
ตัวละ50 บาทจ้ะ
เอาไปถุงปะล่ะ
ถุงเออ เหมือนกันป่ะ
เหมือนกันค่ะ
เอาไปถุงก็ได้
เอาอย่างละถุงไหม
เอาถุงไหน
ถุงเล็กหรือถุงใหญ่
เอาถุงเล็กดิ
กินเออ
แค่ร้อยนี้
อันนี้เป็นอะไรนะ อ๋อ แมงดา
เครื่องยำแถมให้
โอป้า 먹고 싶어?
아, 뭐 안 먹어봤어. 어때?
นี่ให้อาโจชิมจะเอาน้ำพริกน้ำจิ้มไหน
먹어봤어?
ลองกินได้ ชอบพี่ไก่อร่อยไหมอันนี้
알아.
อะไรอ่ะ
แมงดา
ไม่รู้
มันจะออกมันๆค่ะ
ไม่ อ้าวอ๋อไข่แมงดา มันก็อร่อยอยู่แต่แล้วแต่มันต้องยำใช่ป่ะ
ได้ค่ะเรามีเครื่องยำให้จ้ะ
เออเขา
บอก
แต่ไม่รู้อะ
먹어 볼 래?
어, 무슨 맛이야? 먹어봤어?
ลองป่ะ
해도 그래? 어때?
ไร
อา
맛있어, 맛이 없어?
โจอยากกินใช่ไหม
무슨 맛인지 몰라서.
ไร 나 몰라. 나 한 번 안 먹었 어.
ก็ลองนี่ล่ะ
나도 안 먹어봤어.
그냥
안 먹을래, 그럼.
왜?
몰라. 별로 무서워.
เป็นตัวใหญ่
이게
ที่โจบอกแบบว่า ไม่แต่ว่ามันจะมีที่เขาทำผัก
นี่
ใช่ป่ะเออนี่
안 먹을래.
조심 ไม่กิน
ไม่กล้า
뭐, 왜 이렇게
อันนี้เป็นหอย หอยจ้อ โอป้าอีโก้
어, 맛있지, 이거. 어, 이건 맛있지. 어, 이건 맛있지. 이거? 그거 맛.
บาย
이게 뭔데, 이게?
20 บาทเองฮันเก
뭔데, 이게?
ฮันเก 20
어, 맛있게 먹어, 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 먹어. 로티 먹어, 로티.
โรตีอะไรออฟเซอร์
뭔데, 맛있어?
เอาลองชิม เอา100ค่ะ อันนี้จะเป็นหอยจอใช่ไหมหอยจอปู ที่นี่มีสแกนทุกร้านเลยนะทุกคน อันนี้เป็นกุ้ง
이렇게 먹었잖아. 똑같다 해서.
มาจ้ะมาจ้ะ
작아.
<laughs> 냄새
아, 이게 작아. 찍었어.
그래? Fresh มาอ่างศิลานะคะ จะต้องแบบว่าซื้อครกนะอันนี้ก็เป็นครกหินนะคะ ที่เขาขาย มีสากขายแยก แล้วก็มีครกเล็กด้วยดูดิ น่ารัก
น้องกินปูไข่เนาะปูไข่เนื้อเขาขายจานเท่าไหร่วะเนี่ยอย่าบอกว่า200มีเรากินไหม
240 ถาดละ
ลองป่ะ ถาดละ 240 ใช่ไหม
ถาดละ 240
ทั้งถาด ทั้งถาด500
ปูไข่500อันนี้ปูเนื้อ
ได้ครับ อันนี้เป็นไข่ทุกตัวพี่ปาโตได้ดูเลย
อันนี้นี่ไงเนื้อปนไข่
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นตัวเมียทุกตัวพี่จะเป็นไข่บางฝั่งนี้หน่อย240หมดเลยพี่
อันนี้ถาดละ
ลุ้นเอาเหรอว่าจะมีหรือไม่มี
เคยกินไหม
มันจะเป็นไข่บางทุกตัวพี่
ไข่
ไม่ไข่ไม่ไข่แต่ว่า
쏨땀.
จะเป็นตัวเมียทุกตัวครับจับได้เลย อ่า
มัน
แต่ถ้าพวกเนี้ยเราร้านเราจะรับประกันอยู่แล้วไข่100%ครับ ตัวเมียเหมือนกัน
อันนี้จะเป็นไข่100%
ใช่ครับ อันนี้เป็นไข่บางครับ
อ๋อก็มีแบบนิดหน่อย
ใช่ครับ
อืม
เอาไหมล่ะ
แต่
เอาแบบ
แบบนี้พี่ไม่ต้องจ่ายแพงพี่ถ้าพี่เอาแบบนี้ก็ 500ครับ
ต้องใจแพง
ถ้าคนชอบกินไข่ก็จะต้อง
ชอบกินไข่ก็อันนี้
มันก็มีเนื้ออยู่ข้างในใช่ไหม
เนื้ออยู่แล้วพี่
เอามาลองไหม
มีแน่นอน
เอาว่าสั่ง
เอาวะสักจานเนาะ
เอาถาดเลือกเลย
เอาถาดหนึ่ง
เราทางไหนเลือกได้เลย
เอาถาดนี้เอาถาดว่าโจเอาไหนนี้กับอันนี้อันไหน
เอาถาดนี้ เอานี้ก็ได้นะ
ฮะ
เอานี้
นี้
먹어.
เอามา ไม่เคยกินก็กินไปครั้งหนึ่ง
เนาะ
ในชีวิต
ก็ไม่เคยกินเหมือนกัน
ไม่ลองก็ไม่รู้
อันนี้กลับบ้านหรือนึ่งครับพี่ถ้านึ่งจะเพิ่ม30
นึ่งเลยนะนึ่งเลยเหรอ
บาทนะครับ
รีวิวได้วยนะว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
เออ รี เขาก็จะนึ่งทันทีใช่ไหม
ใช่ที่นี่เขาก็จะมีบริการค่านึ่งด้วยนะก็30 บาท ก็เป็น270 บาท เท่าไหร่ ทำไม
맛있겠다. 이거 어떻게
นี่ อันนี้หนวดปลาหมึก อ๋อปลาหมึกตัว กิ๊บเคยไปเดินที่ตลาดอะไรนะที่ดานังใช่ปะ ก็แบบก็มีขายแบบนี้เหมือนกัน ว้าว เฮ้ยซูชิ นี่เขาก็มีน้ำจิ้มขายด้วยนะหลายหลายรสชาติ ให้เลือก 먹고 싶어?
뭐야 이게?
이거
바나나?
오징어.
오징어라고 이게?
어.
어, 맛있겠는데? 이거 맛있겠다.
바이. 조심. 이거
뭐가
드라이.
맛있어?
아, 이거 맛있어.
뭐?
바비큐. 이거 오징어. โอป้าก็ช้อปปิ้งนะคะ ว่าจะเลือกเอาอะไร
피시네?
ปลาหมึก
다음은 게 뭐야?
ปลาหมึกโอจิโงะ
이것도?
อ๋อทาโอจิ โงะ
뭐가 맛있어?
อันนี้เป็นเฮ้ยไม่กิน
먹 자. 어?
ไม่กิน
맛있는 거.
ไม่กิน อันนี้ข้าวหลาม 이거 sticky rice
진짜?
sticky rice
먹 자. Sticky rice 맞아?
응.
먹자, 그러면.
이거 먹어?
응.
มี แบบนี้แล้วนะ
Sticky rice 는, 어? 어,
ฮะ
이거?
เอามุกก็นะ
이거.
เอานี่
몰라.
อันนี้เท่าไหร่คะ 100ค่ะ พระโจโอนได้ไหมคะ อันนี้จะเป็นปู ของกินเยอะมาก
뭔데 이거?
โอป้าอีกก็ บอกก็บะ
어?
crab fry
아, 이거 맛있긴 한데. 먹어.
โอป้า ตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้เราซื้อมานิดนึงแต่ว่าของเอาไปไว้ที่รถหมดแล้วนะคะ ที่เราซื้อมาทั้งหมด ก็ โอป้าก็จะกินแต่ข้าวเหนียวอย่างเดียวเลย ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราได้อะไรบ้าง นี่ เรามาที่รถแล้วนะคะ ไหน
แม่เขาจะกันไว้นี่เฉย
นี่ของที่เราซื้อกันมานะคะ
เดี๋ยวกูไปเอาของอ่ะ
เอายังไม่ได้เอามาเหรอ
อันนี้ยังไม่ได้กูมากดนี่นะเป็นใช่ไหม
ไม่ ถึงแล้วทุกคน นี่ของกินเยอะมาก ลมแรงมาก นี่มาทะเลกันนะคะ เอามาปิกนิก เป็นไงบ้างคะ
어?
어때? 어때?
여기 바다 이쁘네.
คนเยอะมาก วันนี้คนแบบค่อนข้างเยอะเลยทุกคน
바다 들어가고 싶다.
ว้าว
들어가야지.
อู้คนมานั่งแบบเยอะเลยอะวิวคือดีมาก ว้าว ลมแรงมาก ก็ซื้อถ้วยมาด้วยนะคะ เปล่ามีถ้วยเปล่า
มีดิ
아, 아니래.
ลมพัดแน่เลย
อะ
나 왜 안 돼?
ไม่ต้องเนี่ย
กิ๊บฝากแหวนได้เลย
ไปไหน
ไม่ฝากแหวน แล้วก็ขยับมาตรงนี้ไง
ไม่ได้เอากระเป๋า
ย่า อ่าดีแม่ ว่าจะได้นั่งนะ โอป้าจะขยอง
오빠, 오빠.
ยองยอง
ขยองเรียกขยองได้ไหม
แต่
왜냐면 이거를
เป็นคนจัดการกันนะคะ เขาไม่ใช่ no
อันนี้แหละ ทำไม น้ำมา
finger only finger
ก็หนูไม่ให้มันหั่นไงเพราะว่าถ้ามันหั่นเดี๋ยวมันตอนลูกหนูไง
이거 더.
มันทำหน้าเหวอเลยโอ้โหร้องเขาเนี่ยโดนมันประจำ
นู่นไง
กล้วยนี่ก็สวย
อืม ส้มต
아, 맛있다.
อุ้ยน้ำแข็ง
이건 어떻게 해? 그냥 풀면 되는 거야?
ำสุกเอาถ้วยมาให้หน่อย
ตอนนั้นไม่มีคนเลยคนน้อยมากคนเงียบเหมือนไม่คนไม่รู้จัก
ช่วงโควิดหรือเปล่า
야,
ไม่ก่อนโควิดเหมือนคนไม่รู้จักนะสมัยก่อนเนาะ
ใช้ตะเกียบ
ว้าว
안녕히 계세요. 잘 먹겠습니다. 야, 씨.
ว้าว ไอ้แล้วปูกินไงอ่ะ
เดี๋ยวแกะให้ครับแป๊บนึงครับ
อ๋อ
250
อร่อย กล้ามปูอร่อย
นะมันเหมือนลมแรงแล้วปลิวมาแต่น้ำมันสะอาดดีเนาะ
หืม อืม นู่นนะคะ สองสาว ที่สองสาว หนุ่มสาวคู่นั้นนะคะอยู่บน ลอยอยู่บน ห่วงยางนะคะ น้ำใสอยู่นะทุกคนโอเคอยู่เลยอ่ะ นี่เด็กก็เล่นน้ำกัน ทุกคนดิคนเยอะนะ ฝั่งนู้นคนเล่นน้ำเยอะมาก เดี๋ยวเราจะพาให้ดูน้ำคลื่นคือแบบ แรงมากนี่ คลื่นแรงมาก เด็กๆก็ เล่นนะคะ เล่นแบบนี้เลย น่าสนุก แต่ว่าทรายที่นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะทุกคน ทรายที่นี่โอ๊ย อันนี้น้ำดำ ทรายที่นี่ค่อนข้างแบบ เหลวๆหน่อยนะ ก่อกองทรายก็ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยสวย นี่ เด็กๆก็เล่นกันนะคะ แบบนี้เลย ถมตัว <laughs>
색깔이 되게
นี่โอกาสกิฟก็มาเที่ยวทะเลแบบไม่ได้แบบ กิฟก็มาเที่ยวทะเลแบบนานๆได้มาครั้งนะคะแถวนี้ก็ไม่ได้มาน่าจะประมาณ 5, 6, 7 ปีได้แล้วนะคะทุกคนก็ คนก็ค่อนข้างเยอะเลย โอ้ยพูดหลายรอบมาว่าคนเยอะปกติถ้ามาก็บางแสนอะแต่คนเยอะแต่ว่าที่นี่ไม่คิดว่าคนจะเยอะไง อันนี้คืออะไร
아, 카약, 징어.
อันนี้เขาเป็น อ๋อล่องเรือพายัก อ๋อเด็กๆ เด็กๆเขาก็เล่นกัน อยากรู้ว่าเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวดูนะคะ นี่ อันนี้เราก็มาต่อที่ร้านอาหารนะคะ จากที่แบบกลับมาจากที่ ทะเลแล้วนะคะ นี่ ทางเข้าสวยมาก แต่ลมแรงมาก นี่ทุกคน ลมแรง
어?
พารามเซ
응.
ร้านอาหารเล็กๆนะคะทุกคน บรรยากาศ ลมแรง ใหญ่นั่งหัวโตเลย ในบรรยากาศภายในร้านนะคะ กินอะไร กินอะไรคะ
나는 다 10대.
กินอะไร จะสั่งเป็นอะไร
그냥 먹고 싶은 거, 먹고 싶은 거. 아,
วันนี้ก็อยู่ร้านอาหารนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารกันดีกว่า
먹고 싶은 거.
เนี่ย
먹고 싶은 거 다 주문해.
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมารับดูไว้ก่อนเลย อย่างแรกมาแล้วนะคะ เป็นข้าวผัดกุ้ง มีกุ้งอยู่2ตัวนะ
นี่
อันนี้นะคะเป็นเลียงส้มนะคะทุกคน
어, 맛있겠다.
เลียงส้มปลา
แปลดิ
อันนี้นะคะก็เป็นผัดอะไรเนี่ย
มึงแปลให้กูดิ
ปูเหรอ นี่นะคะ เมนูที่4ปลากระพงผัดฉ่า
맛 있어.
เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ
อร่อยอร่อย
อร่อยเหรอ
โกหกชัดๆนะ
ไปกินข้าวก่อนนะทุกคน